ขณะนี้ เราอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ที่โกดัง ขายส่งนะครับ สินค้า 20 บาทนะครับตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมินะครับ ก็แฟนๆFC หรือใครที่อยู่แถวคำบ่อวาริชภูมินะครับ อยากมาซื้อสินค้าเอาไปขายส่ง เอาไปขายในตลาดนัด เอาไปขายในร้าน 20 บาทนี่ที่นี่มาอยู่ที่นี่กันแล้วนะครับ เป็น ตัวแทนจำหน่าย เป็นศูนย์กระจายสินค้าลองมาชมสินค้ากันนี่ สินค้าเราก็มีส่งตั้งแต่นี่ 10 กว่าบาทนะครับ 14 บาท 15 บาท เอาไปขาย 20 บาท ก็มาอยู่ที่นี่กันแล้วนะครับ สกลนครใครอยู่ละแวกใกล้เคียงที่นี่ ก็สามารถมารับสินค้า จากเราไปขายได้นะครับ มีสินค้าของใช้ทุกประเภท นะครับ เครื่องเขียน เครื่องครัว เครื่องมือช่างนะครับ พลาสติกนะครับก็จะส่งราคา 10 บาทต้นๆกันเองนะครับ เอาไปขายออนไลน์ก็ได้นะครับนี่แล้วก็ซื้อส่งไปนี่ราคา 15 บาท เอาไปขาย 20 บาทได้นะครับ มาอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เลยเป็นจุดกระจายสินค้าให้กับดีจังทุกอย่าง 20 แล้วก็ร้าน 20 บาท ร้านของชำต่างๆ หรือเอาไปขายตลาดนัด หรือจะเอาไปไลฟ์สดขายกันก็มาเลือกชมสินค้าที่นี่กันได้นะก็อันนี้ก็อยู่ที่ตำบล คำบ่อนะครับ อำเภอวาริชภูมิ ก็ใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้ากรุงเทพก็เข้าแอปพลิเคชันได้ ใครอยาก สั่งสินค้าไปขายกัน สินค้าพลาสติก สินค้าของใช้ในบ้านนะครับ ใครที่อยู่กรุงเทพก็โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า 20 up นะครับ พิมพ์เลข 20 แล้วก็ UP up นะครับเข้าไปนะฮะ ราคาส่งของเราเห็นไหมครับ 15 บาท 14 บาทนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็เป็นของใช้ในบ้านนะครับ สำหรับใคร นี่ถุงเท้านะครับ ราคาส่งก็ โหลหนึ่ง100 กว่าบาทนะครับ เนี่ยพามาชมนะครับ นี่อันนี้ก็พวก ดอกไม้ปลอมนี่ก็มีสวยงามนะครับ และใครสนใจนะครับที่ต้องการจะเปิดนะครับ ร้าน 20 บาท หรือว่าศูนย์ค้าส่งสินค้า 20 บาทนี่ของเล่นเรานี่ครับ สวยงามนะ มีพวกรถ หรือใครอยากเอาไปขายออนไลน์นะครับ มาสั่งไปขายได้นะครับ ใครอยากสั่งเอาไปขายออนไลน์ นะครับ ใครที่อยากจะเปิดร้าน ใครอยากจะเปิดศูนย์ค้าส่งสินค้า 20 บาทนะครับ ก็ เข้ามาชม กันได้นะครับ สินค้ามากมายหลากหลายนี่ เครื่องครัวนะครับ เครื่องครัวก็จะมีมีด อิโต้ มีดหั่นต่างๆนะครับ มี ถ้วยชาม มี ถ้วยชามสแตนเลส แล้วก็ นี่กระบอกน้ำต่างๆนะครับ นี่ หมวดนี้ก็จะเป็นเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องมือช่าง ก็ สำหรับใคร ที่อยากจะทำธุรกิจนะครับที่สินค้าไม่บูดไม่เน่านะครับสินค้ามีคุณภาพ ก็ ดีจังทุกอย่าง20 บาทก็ติดต่อกันมาได้ครับ